การพัฒนาเยาวชนคือต้นทุนที่สำคัญในระดับโลกโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เนื่องจากโลกใบนี้มีการเปลี่ยนแปลงและก็มีการแปรผันทางด้านปัจจัยต่างๆมากมายทุกวัน ดังนั้นจึงมีการทำงานวิจัยที่สำคัญชิ้นหนึ่งขึ้นมา เขาบอกว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จจะได้รับการสนับสนุนความรู้ทางด้านงานวิชาการหรือที่เรียกว่า hard skill เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ส่วนที่เหลืออีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจาก soft skill soft skill ก็คือทักษะที่จะรับมือในการหมุนเวียนเปลี่ยนไปของโลกใบนี้อย่างสลับซับซ้อน คือคนคนนั้นจะต้องมีทุนทางด้านจิตใจ เป็นคนที่แข็งแกร่งเข้มแข็งหนักเอาเบาสู้ มีความยืดหยุ่นพร้อมที่จะยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เป็นคนที่มีวินัย เป็นคนที่กัดไม่ปล่อย มองโลกในแง่ดี ไม่จมอยู่กับปัญหาเดิมๆ คนที่มีทักษะแบบนี้จะทำให้เขาเองเป็นคนที่ไม่แตกสลาย เมื่อมีแรงกดดันจากสิ่งแวดล้อม หรือบุคคลรอบข้างเข้ามาทำให้ความรู้สึกหรือจิตใจเขาตกลง เขาจะเป็นคนที่ตั้งมั่นในเป้าหมาย เมื่อเขาล้มเขาผิดพลาด เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ส่วนคนที่เก่งทางด้านงานวิชาการ หรือที่เรียกว่า hard skill กลุ่มคนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มคนที่เปราะบาง เมื่อเจอปัญหาหรือแรงกดดันอะไรต่างๆเข้ามา เขาเองก็ล้มเลิกในสิ่งที่เขาทำหรือล้มเลิกภารกิจทำให้เขาเหล่านั้นไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นการบ่มเพาะทัศนคติในแง่บวก จึงเป็นเรื่องสำคัญต่อการตั้งรับการผันผวนของโลกใบนี้ ที่จะมีสูงขึ้นในทุกๆวัน จนถึงเวลานี้พร้อมหรือยังที่เราจะมาพัฒนา soft skill โดยคนในครอบครัวและคุณครูรวมกระทั่งคนที่เป็นรอบข้างของเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ จะต้องเป็นลมใต้ปีกคอยสนับสนุนเขาให้เขาไปสู่ความสำเร็จ โดยให้เขาทำในสิ่งที่เขารักทำในสิ่งที่เขาถนัด แล้วเขาจะมีความสุข และเขาจะมีจินตนาการ พร้อมที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ และจะอยู่กับมันได้ตลอดไป เพราะฉะนั้นเรามาสร้างสังคมและชุมชนในการพัฒนาเยาวชน หรือพัฒนาทุนมนุษย์ ด้วยการมอบโอกาสให้พวกเขาเหล่านั้น ได้ทำในสิ่งที่เขารัก ทำในสิ่งที่เขาถนัดด้วยกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ